นำท่านผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสด หนูน้อยเจ้าเวหาทีวีไทยนะครับนี่เป็นสนามแรกสนามนักปฐมฤกษ์จริงๆนะครับท่านผู้ชมครับเป็นการถ่ายทอดสดจากสนามกีฬาจิรนครอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ค่ะ ค่ะ
รายการแรกครับคุณสุธาสินีครับ
เราจะมีผู้ชนะจากสนามนี้ทั้งหมดนะคะก็คือ
ครับ
แปดทีมนะคะเพื่อที่จะเอาไปสู่การแข่งขันรอบชิงแชมป์ประเทศไทยในวันที่สี่ตุลาคมนะคะ
ฮะ ครับ
เอาละค่ะรายการแรกนะคะที่เรานำคุณผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดก็คือการแข่งขันประเภททิ้งสัมภาระตรงจุดนะคะ
ครับ
แหม น้องๆก็เร็วไปนิดนึงนะคะจังหวะจะโคนยังไม่ได้เตรียมตัวสักเท่าไหร่ใช่ไหมอาจารย์อ่า
ยังไม่ได้วอร์มยังไม่ได้วอร์ม
อาจจะเป็นการตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นนะฮะตื่นเต้นนะครับก็ธรรมดานะครับท่านผู้ชมครับคือน้องๆเยาวชนแบบนี้ประสบการณ์จริงๆนั้นถือว่าน้อยเพราะว่าอบรมไปทำไปแล้วก็ฝึกไปด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จริงแล้ว
ผลสุดท้ายแล้วก็มีการแข่งขันเกิดขึ้น
เขาอบรมแค่เพียงสามวันเองนะ
ค่ะ
ครับ
ก่อนหน้านี้อาจารย์ก็ได้ตระเวนไปอบรมแล้วเหมือนกันค่ะทีมแรกนี้นะคะก็คือทีมโคกเมาสองนะคะก็คือ ทีมจากโรงเรียนบ้านโคกเมาจังหวัดสงขลานะคะรายชื่อของทีมทั้งหมดมีสามคนนะคะเด็กชายสรายุทธมากมูลเด็กชายอามีนหมัดยูโซและเด็กชายอิบราฮิมชูแก้วนะคะอาจารย์ผู้ควบคุมก็คืออาจารย์อธิวัฒน์กาญจนะนรงค์ค่ะ
ครับ ก็ถือว่ามีทั้งหมดห้าทีมด้วยกันนะครับมีโคกเมาสองชวหนึ่งวิหกทลายฟ้ารัศดาสามแล้วก็เหยี่ยวเจ้าเวหานะครับ
ค่ะแต่ว่าทีมพวกเมาสองนี่จะแข่งขันเป็นทีมแรกนะคะเนื่องจากว่าคะแนนที่ทำเข้ามาในรอบคัดเลือกเป็นคะแนนที่น้อยที่สุดนะคะเราจะเรียงลำดับจากทีมที่ได้คะแนนในรอบคัดเลือกมาน้อยที่สุดไปจนถึงทีมที่มีคะแนนดีที่สุดค่ะมาดูการออกตัวของทีมโคกเมาสองกันเลยนะคะอาจารย์
ครับ
อาจารย์มีข้อแนะนำอะไรเป็นพิเศษไหมคะสำหรับการออกตัว
ครับการออกตัวจริงๆแล้วนะครับถ้าในช่วงนี้เป็นเป็นช่วงใหม่
อืม
ครับอาจจะตื่นเต้นหน่อยโดยทั่วไปแล้วการออกตัวเครื่องบินเนี่ยคือพุ่งสวนลมอย่างเดียวยัง
ค่ะ
ครับ
ไงก็ลอยตัวขึ้นก่อนแน่นอน
ค่ะ
แต่พอเด็กรู้สึกตื่นเต้นปุ๊บเมื่อกี้เนี่ยเขาจะพุ่งตามลม
มืออาจจะสั่นไปหน่อยนะครับ
ครับ
มันมีกฎกติกาด้วยนะคุณสุธาสินีครับสำหรับประเภททิ้งสัมภาระตรงจุดก็คือบินทิ้งสัมภาระไม่ต่ำกว่าความสูงที่กรรมการกำหนดไว้เหนือเป้าหมายนะครับ
ค่ะ
ผู้ควบคุมเครื่องบินเนี่ยต้องอยู่ในจุดที่คณะกรรมการกำหนดเท่านั้น
โอ้โห
นี่ยังหารันเวย์ลงไม่ได้นะครับ
จะเห็นสัมภาระสองชิ้นนะคะที่ติดไปกับเครื่องบินค่ะก็จะต้องปล่อยให้ลงตรงจุดใกล้เคียงที่สุดนะคะอันนี้ถือว่าล้มเหลวใช่ไหมอาจารย์
ครับ อืม อันนี้สัมภาระตกลงพร้อมๆกับเครื่องนะครับอาจารย์
ครับซึ่งเราเมื่อกี้นี้เราเราเปิดโอกาสให้เขาทิ้งถึงสองครั้ง
ค่ะ
ครับ
ซึ่งเมื่อกี้เครื่องบินลงมาเนี่ย บินผ่านเมื่อกี้เราทิ้งสัมภาระไปแล้วหนึ่งลูก
อืม
แล้วเรามีเวลาให้เขาสองนาทีครึ่งภายในสองนาทีครึ่งเนี้ยเราเขายังมีโอกาสทิ้งถึงสองครั้งเพราะฉะนั้น
ครับ
ค่ะ
เราดูที่ว่าลูกแรกทิ้งห่างจากจุดไกลเท่าไหร่
อืม
แล้วยังมีโอกาสถ้าเวลาเหลือทิ้งอีกลูกหนึ่งเราจะเอาลูกที่ใกล้เป้าที่สุด
ครับ
นะครับเป็น
ค่ะ
กรณี คล้ายๆยิงยิงยิงเป้าบินหรือว่ายิงการแข่งขันยิงปืนในระดับนานาชาติคุณสุรนีกรณีถ้าเกิดลงไปในเป้าปุ๊บเนี่ยก็จะปัดสมมติจะอยู่กึ่งกลางนะครับระหว่างตัวเลขเจ็ดกับแปดเนี่ยเราจะปัดให้เป็นแปดไป
ค่ะ อืมแต่ว่า
ก็ถือว่ายกผลประโยชน์ให้ให้จำนวนคะแนนที่เยอะขึ้นนะครับ
อ่าแต่ว่าวันนี้เจอปัญหาซะแล้วนะคะแรงลมเป็นอุปสรรคแค่ไหนคะอาจารย์คะ
ครับก็จริงๆแล้วเครื่องบินลำนี้จะใช้ความเร็วของลมได้ไม่เกินประมาณ สองถึงสาม นอตนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้วันนี้รู้สึกลมจะแรงมากเนื่องด้วยติดเรื่องของฝนที่จะมานะ
อ่า ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าลมนิ่งสงบนะครับการบินของเด็กจะบินได้สวยงามมากกว่านี้เยอะเลย
สองสามน็อตก็คือประมาณ ห้าจุดสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะถ้าคูณออกมาสามคูณ
ครับผมครับ
หนึ่งจุดแปด
ใช่ครับ
นะคะ ในทีมสามคนเนี่ยเขาจะมีนักบินอยู่หนึ่งคนแล้วก็อีกหนึ่งคนนะคะเป็น
หนึ่งคน
navigator ก็คือคอยบอกทาง
ครับคอยบอกทางแล้วก็อีกหนึ่งคนคอยหยิบเครื่องและซ่อมบำรุงครับ
ค่ะก็คือวิ่งเก็บเครื่องบินด้วยนะคะถ้าไปติดตรงไหนต้องไปเก็บมาให้เร็วที่สุด
ใช่ครับ ครับผมใช่ครับ
ก็ดูสังเกตสีหน้าแววตาของน้องๆแต่ละคนคุณสุธนีอาจารย์ครับถือว่าเขามีความมุ่งมั่นนะ
ค่ะ
ครับ
เขามีความมุ่งมั่นถือว่าจะบินไม่ได้จริงๆเนี่ยเขารู้สึกเขาอยากจะทำให้มันได้อะ
ครับใช่
ค่ะ
เพียงแต่และที่สำคัญที่สุดแข่งกับเวลาด้วยนะครับนอกจาก
ใช่ครับเวลาครับ
แข่งกับตัวเองแข่งกับทีมอื่นๆแล้วนี่ต้องแข่งกับเวลาด้วย
ค่ะ
ครับ
เมื่อวานนี้ลมก็ค่อนข้างแรงเหมือนกันในช่วงของการแข่งขันรอบคัดเลือกน้องๆก็มีปัญหาในเรื่องของการแข่งขันช่วงของการบินผาดโผนบินลอดบ่วงนะคะวันนี้เนี่ยทิ้งสัมภาระก็เป็นปัญหาอีก
ครับผม
แล้วหมดเวลาแล้วนะคะสองนาทีครึ่งค่ะ
จากโรงเรียนบ้านโคกเมาจังหวัดสงขลานะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็วัดออกไปนะคะจากจุดศูนย์กลางของเป้าเนี่ยไม่ได้อยู่ในเป้าเพราะฉะนั้นจะไม่ได้คะแนนแต่ได้ระยะใช่ไหมคะอาจารย์
ครับผมใช่
ก็จะวัดจากเป้าคือจุดศูนย์กลางคือสิบคะแนนนะครับจะวัดออกไปคือระยะทางที่ใกล้ที่สุดก็จะดีที่สุด
ค่ะ
ครับ
ถูกไหมครับ
เอาแล้ว
ว่าเป็นการจัดครั้งแรกเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ เดี๋ยวชมภาพช้านะครับช้าๆชัดๆท่านผู้ชมครับทีวีไทยเนี่ยมีให้ชมกันโดยตลอดนะครับภาพวิวแบบนี้เป็นการถ่ายทอดสดจากสนามกีฬาจิรนครอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ
จิรนคร การปล่อยสัมภาระนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะเท่าๆที่ดูน้องๆเขาซ้อมกันก่อนหน้านี้เนี่ยเขาจะมีปัญหาว่าปล่อยไม่ได้ก็มีทั้งๆที่